ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site Lite กับผมไอเดียดารันพบครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้พาคุณผู้ชมมาร่วมทดลองนั่งรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ซึ่งตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้มีการเปิดเดินรถในช่วงแรก จากสถานีหัวหมากจนถึงสถานีปลายทางสำโรงกันไปแล้ว และในวันนี้หลังจากที่ผ่านมาเพียงแค่ไม่ถึง 2 สัปดาห์ ทางผู้ให้บริการเดินรถอย่าง EBM และการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ผู้เป็นเจ้าของโครงการ เขาก็ได้เลิกขยายขอบเขตทดลองให้บริการรถไฟฟ้าสายนี้ไปจนเกือบครบทั้งสาย โดยช่วงที่เปิดเพิ่มจากก่อนหน้านี้ก็คือตั้งแต่สถานีภาวนาบนถนนลาดพร้าวไปจนถึงสถานีหัวหมากตรงแยกพัฒนาการ โดยการเดินรถก็จะวิ่งยาวๆจากภาวนาผ่านหัวหมากไปจนถึงสำโรงเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าในวันที่ชาวลาดพร้าวเฝ้ารอกันมายาวนานได้มาถึงแล้วเนี่ย ทาง Bangkok on Site ก็ไม่พลาดโอกาสที่จะพาคุณผู้ชมกลับมาเก็บภาพบรรยากาศสดๆกันตั้งแต่วันแรก โดยในวันนี้เราก็จะไปขึ้นรถไฟฟ้าชมบรรยากาศสวยๆ พร้อมข้อมูลน่าสนใจรายทางกันยาวๆ ตั้งแต่สถานีภาวนาไปจนถึงสถานีหัวหมากเลย จะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีภาวนา รหัสสถานี YL02 นะครับสถานีแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บนถนนลาดพร้าว มีทางเข้าออก 4 ทาง โดยทางออกที่ 1 ซึ่งเราอยู่กันตอนนี้จะอยู่ริมถนนฝั่งขาออก หน้าปากซอยลาดพร้าว 41 ถัดไปทางฝั่งเดียวกันก็จะเป็นทางออกที่ 2 ที่อยู่หน้าปากซอยลาดพร้าว 41/1 ส่วนฝั่งตรงข้ามริมถนนลาดพร้าวฝั่งขาเข้า จะมีทางออกที่ 3 อยู่ใกล้กับซอยลาดพร้าว 46 และทางออกที่ 4 อยู่บริเวณปากซอยส่องแสงตะวันครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปบนสถานีเพื่อไปร่วมทดลองนั่งรถไฟฟ้ากันเลยนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าในวันนี้เขาเปิดให้บริการกันเกือบตลอดทั้งสายเนี่ย ก็เพราะว่ายังเหลืออยู่อีกแค่1สถานีที่ยังไม่พร้อมเปิดให้บริการ ก็คือสถานีต้นทางลาดพร้าวที่อยู่ตรงแยกรัชดาลาดพร้าว ซึ่งเป็นสถานีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงิน แล้วก็ยังมีอาคารจอดแล้วจรขนาดใหญ่อยู่ด้วยถึงแม้ว่าจะเร่งงานกันเสร็จไม่ทันวันนี้ แต่ตามแผนแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ก็จะพร้อมเปิดให้ใช้งานได้ในวันที่ 19 มิถุนายน หรือในสัปดาห์หน้านี้เอง คนที่เฝ้ารอการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินอยู่ ก็อดใจรอกันอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ มองไปทางด้านนู้นก็จะเป็นเส้นทางที่ตรงไปสู่สถานีต้นทางลาดพร้าว ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ 1 กิโลเมตรครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้เปิดให้ผู้โดยสารเดินทางไปด้วยจนถึงสถานีลาดพร้าวเนี่ย แต่เขาก็มีการเดินรถเปล่าครบทุกสถานีตลอดทั้งสายเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ยังไม่เปิดให้ขึ้นลงก็เพราะดูเหมือนว่าสาเหตุจะมาจากทางเข้าออกสถานีทุกจุดยังไม่เสร็จเรียบร้อยเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโถงจำหน่ายบัตรโดยสารกันแล้วนะครับ เนื่องจากในตอนที่แล้วก็มีคุณผู้ชมถามกันเข้ามาหลายคนว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้ใช้บัตรอะไร รองรับบัตรเครดิตหรือเดบิตไหม แล้วถ้ามีบัตรรับบิตของ BTS อยู่แล้วจะเอามาใช้ได้เลยหรือเปล่า ดังนั้นก็ต้องขอย้ำกันอีกครั้งว่าเมื่อเปิดให้บริการในเชิงพาณิชย์ บัตรโดยสารของรถไฟฟ้าสายนี้จะเป็นบัตรรายเที่ยวที่สามารถกดได้จากตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ หรือซื้อจากเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ได้เหมือนรถไฟฟ้าสายอื่นๆ ส่วนใครที่มีบัตรรับบิตอยู่แล้ว ก็สามารถใช้แตะผ่านเครื่องกั้นเข้าสู่ระบบได้เลยเช่นกัน โดยในช่วงทดลองนี้เนี่ยระบบก็จะไม่หักเงินจากบัตรนะครับ ซึ่งในช่วงที่ให้บริการฟรีอยู่นี้ใครที่มาร่วมทดลองใช้บริการ ก็สามารถกดเลือกสถานีปลายทางเพื่อรับตั๋วฟรีจากตู้ได้เลยครับ การใช้งานตั๋วรายเที่ยวหรือว่าบัตรรับบิตก็คือใช้แตะผ่านที่ประตูกั้นเข้าสู่พื้นที่ paid area ก่อนขึ้นสู่ชั้นชานชาลาเหมือนกับรถไฟฟ้าสายอื่นตามปกติเลยนะครับ และหลังจากที่มีการเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์หรือก็คือเก็บค่าบริการตามปกติแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าสายนี้ก็จะรองรับการแตะผ่านประตูด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต EMV Contactless ด้วยก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกแล้วก็ครอบคลุมการชำระค่าเดินทางผ่านหลากหลายวิธีพอสมควรเลยซึ่งยังไงเดี๋ยวพอระบบต่างๆเปิดครบสมบูรณ์เมื่อไหร่ทาง Bangkok on Site ก็จะพาทุกคนกลับมารีวิววิธีการใช้งานแบบเต็มๆกันอีกครั้งก็แล้วกันนะครับ และตอนนี้ขบวนรถที่เราจะร่วมออกเดินทางก็เข้ามาสู่ชานชาลาแล้วนะครับกฎระเบียบด้านความปลอดภัยของรถไฟฟ้าสายนี้ก็เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันกับสายอื่นๆ คือยืนรอรถหลังเส้นสีเหลือง ถึงแม้ว่าที่สถานีจะมีประตูกั้นชานชาลาอยู่ด้วยก็ตาม แล้วก็ให้ทางผู้โดยสารที่ลงจากรถออกมาก่อน แล้วเราค่อยขึ้นรถกัน แต่ว่าในวันนี้ที่สถานีภาวนาแห่งนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนสถานีต้นทาง จึงไม่มีใครนั่งมาจากสถานีก่อนหน้า ดังนั้นพอประตูเปิดเราก็ขึ้นได้เลยนะครับ นับจากวันที่ 12 มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย นอกจากเขาจะขยายเส้นทางการทดลองให้บริการเดินรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเพิ่มจาก 13 สถานีมาเป็น 22 สถานีแล้ว ก็ยังมีการขยายเวลาทดลองให้บริการจากเดิม 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม มาเป็น 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มด้วย ซึ่งก็เป็นประโยชน์สำหรับใครที่ต้องการจะเดินทางในช่วงเช้านะครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินก็คือผมจะย้ำคำว่าทดลองให้บริการอยู่บ่อยๆ เพราะเอาจริงๆช่วงนี้ยังเป็นแค่ช่วงที่เขาทดลองเดินรถ หรือที่ศัพท์ทางการเรียกว่า trial run โดยเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเท่านั้น ดังนั้นก็อาจจะยังไม่ถึงกับราบรื่นสมบูรณ์แบบ 100% เช่นบางสถานีก็อาจจะจอดนานกว่าปกติ หรืออาจจะมีประกาศหยุดเดินรถชั่วขณะอะไรแบบนี้เป็นครั้งคราว คือเอาเป็นว่าใครที่ต้องการจะเดินทางไปธุระสำคัญ หรือมีนัดหมายที่ต้องทำเวลา ก็ยังไม่แนะนำให้ฝากความคาดหวังไว้กับรถไฟฟ้าสายนี้กัน อย่างน้อยก็จนกว่าจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการล่ะนะครับ และในประเด็นนี้ก็รวมไปถึงเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าทำไมปิดเร็วจัง แค่2ทุ่มเอง แถมรถก็มาไม่ถี่ต้องรอตั้ง10นาทีกว่าจะมาแต่ละขบวน นั่นก็อย่างที่ผมย้ำไปว่าเวลาเดินรถตอนนี้เนี่ยเป็นแค่เวลาชั่วคราวช่วงทดสอบระบบเท่านั้น แน่นอนว่าพอเปิดให้บริการในเชิงพาณิชย์รถก็จะวิ่งถี่ขึ้น แล้วก็ให้บริการถึงช่วงดึกยิ่งขึ้น ส่วนจะวิ่งไปถึงกี่โมง และจะมาถี่กี่นาทีต่อขบวน อันนี้ก็ต้องรอติดตามข้อมูลที่ชัดเจนจากผู้ให้บริการเดินรถกันต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับ โดยจุดหมายของเราในวันนี้ก็คือสถานีหัวหมาก เพราะในช่วงที่เหลือจากสถานีหัวหมากถึงสถานีปลายทางสำโรง เราก็ได้ชมกันไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองครับ หลังจากที่ออกอากาศรายการตอนที่แล้วไปก็มีคุณผู้ชมถามกันเข้ามาว่าที่รถไฟโมโนเรลมันสั่นมากๆเนี่ยเป็นเพราะวิ่งบนทางปูนใช่ไหม แล้วถ้าทางวิ่งเป็นเหล็กจะช่วยให้วิ่งนิ่มขึ้นไหม จริงๆตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามีส่วนอยู่ไม่น้อย เพราะตอนที่อยู่ที่สถานีเนี่ยก็สังเกตว่าคานทางวิ่งคอนกรีตของรถไฟฟ้าสายนี้เขามีผิวหน้าที่ขรุขระอยู่พอสมควร ซึ่งทางวิ่งที่เป็นคานเหล็กก็ย่อมเรียบกว่าแน่ๆ แต่ปรากฏว่าพอวิ่งผ่านช่วงทางวิ่งที่เป็นคานเหล็กบางช่วงอย่างตรงจุดนี้เนี่ยก็ไม่ได้สั่นน้อยกว่าตรงคานปูนปกติเลยนะครับเพราะงั้นคิดว่าเป็นที่ตัวล้อแล้วก็ระบบช่วงล่างของรถไฟรุ่นนี้มากกว่า แต่ถ้าว่ากันตามตรงโมโนเรลตัวใหม่ของไทยนี่ก็ถือว่าวิ่งนิ่มแล้ว ถ้าเทียบกับโมโนเรลที่เป็นระบบขนส่งสาธารณะขนาดใหญ่ในหลายๆประเทศ หรือแม้แต่รถไฟฟ้าสายสีทองในบ้านเราที่ก็ใช้ระบบล้อยาง และวิ่งไปบนทางวิ่งคอนกรีตเหมือนกันนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีโชคชัย 4 รหัสสถานี YL03 ครับ เสียงประกาศชื่อสถานีในภาษาอังกฤษเขาก็ใช้คำว่าโชคชัย 4 คือแปลตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษตรงตัวเช่นเดียวกับสถานีอื่นๆ ที่มีตัวเลขเป็นส่วนหนึ่งในชื่อสถานีนะครับ สถานีแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าถนนโชคชัย 4 ปากซอยลาดพร้าว 56 แล้วก็ปากซอยลาดพร้าว 58 มีสถานที่สำคัญที่อยู่ใกล้ก็คือศูนย์การค้าโชคชัย 4 หรือว่าที่หลายคนเรียกว่าตลาดโชคชัย 4 ซึ่งสามารถเดินไปได้โดยลงที่ทางออกที่ 2 แล้วเดินย้อนกลับไปทางสถานีนิดนึง แล้วทางเข้าตลาดก็จะอยู่ทางด้านขวามือครับณวันที่ทดลองเปิดให้บริการเนี่ยที่สถานีนี้เขาก็เปิดให้ขึ้นลงแค่เฉพาะทางออกที่ 2 กับทางออกที่ 3 ตรงซอยลาดพร้าว 58 เท่านั้น ส่วนทางออกที่ 1 ใกล้สถานีตำรวจโชคชัย กับทางออกที่ 4 ตรงปากซอยลาดพร้าว 56 ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกันต่อนะครับ ก็เช่นเดียวกันกับในตอนที่แล้วที่เราชมกันช่วงหัวหมากถึงสำโรง คือผมก็จะปล่อยภาพยาวๆที่ความเร็วตามจริงเลย เพื่อให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกับภาพบรรยากาศแบบสดๆ เหมือนมานั่งชมด้วยตัวเอง อาจจะมีตัดภาพช่วงที่จอดสถานีบ้างเพื่อไม่ให้เสียเวลา ส่วนมุมมองภาพช่วงนี้เราก็ชมวิวจากหน้ารถที่เรียกว่าเป็นมุมมหาชน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์พิเศษของรถไฟฟ้าไร้คนขับสายนี้กันไปสักพักหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวบางจุดที่มีอะไรน่าสนใจ ผมก็จะพาไปชมวิวที่มุมมองด้านข้างกันบ้างนะครับ และตรงนี้ก็เป็นสถานีลาดพร้าว 71 รหัสสถานี YL04 ครับ สถานีแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บนถนนลาดพร้าว ช่วงก่อนถึงจุดตัดกับถนนประดิษฐ์มนูธรรม มีทางขึ้นลง 4 จุด คือทางออกที่ 1 อยู่ตรงหน้าปากซอยทำเนียบ ทางออกที่ 2 อยู่หน้าปากซอยลาดพร้าว 71 ทางออกที่ 3 อยู่หน้าปากซอยลาดพร้าว 84 และทางออกที่ 4 อยู่หน้าปากซอยลาดพร้าว 80/3 ส่วนปากซอยลาดพร้าว 82 จะอยู่ช่วงกลางสถานี ระหว่างทางออกที่ 3 และ 4 พอดีครับ สำหรับสถานที่สำคัญที่อยู่ใกล้กับสถานีนี้ก็จะมีโรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชา ที่อยู่ในซอยทำเนียบ ซึ่งสามารถเดินไปได้โดยลงที่ทางออกที่ 1 นะครับ ในช่วงที่ทดลองเดินรถตอนนี้เนี่ยทางออกที่ 1 3 แล้วก็ 4 ก็เปิดให้ใช้งานได้แล้ว เหลือแค่ทางออกที่ 2 ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ พอออกจากสถานีลาดพร้าว 71 มา ทางรถไฟฟ้าก็จะพาดข้ามทางพิเศษฉลองรัช และเนื่องจากตรงจุดนี้แนวเส้นทางจะยกระดับขึ้นมาสูงเพื่อข้ามทางด่วน ทำให้เราสามารถมองเห็นวิวกลุ่มตึกสูงย่านใจกลางเมืองกรุงเทพที่อยู่ไกลออกไปทางด้านขวามือได้แบบเต็มๆ ดูอลังการมากเลยนะครับ ทางด้านขวามือเนี่ยเวลามองออกไปนอกหน้าต่างก็จะต่างจากฝั่งซ้ายหน่อย เพราะทางด้านนี้ยังมองเห็นรางที่อยู่อีกด้านหนึ่งกับทางเดินฉุกเฉินตรงกลาง เลยดูไม่น่าหวาดเสียวเท่ากับทางซ้ายที่มองลงไปเห็นพื้นถนนตรงๆครับ และตอนนี้เราก็มาถึงสถานีลาดพร้าว 83 รหัสสถานี YL05 ครับ สถานีแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณปากซอยลาดพร้าว 83 และปากซอยลาดพร้าว 85 ใกล้ๆกับสถานีก็จะมีห้างสรรพสินค้า Imperial World ลาดพร้าวและ Big C ลาดพร้าว ซึ่งสามารถเดินไปได้โดยลงที่ทางออกที่ 1 นะครับ ส่วนทางออกที่ 2 จะอยู่ตรงหน้าโครงการอาคารให้เช่า Sirius Plaza ทางออกที่ 3 อยู่ติดกับธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาลาดพร้าว 102 และทางออกที่ 4 จะอยู่ตรงปากซอยลาดพร้าว 98 ครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่าทั้งรถไฟฟ้าสายนี้แล้วก็สายอื่นๆส่วนใหญ่ในบ้านเราเนี่ยแนวทางวิ่งจะไม่ค่อยอยู่ในระนาบเดียวกัน จะมีวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตลอด ตรงบางจุดที่จะต้องยกสูงขึ้นเพื่อข้ามหรือว่ามุดลงต่ำเพื่อลอดทางยกระดับที่พาดขวางอยู่ อันนี้ก็เข้าใจได้ แต่บางจุดก็ไม่เห็นมีอะไรขวางเลยเหมือนอย่างตรงนี้เนี่ย แต่ทำไมพอออกจากสถานีทางวิ่งก็จะลาดต่ำลง แล้วก่อนเข้าสถานีถัดไปก็จะยกสูงขึ้นอีกครั้ง เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแทบจะตลอดทาง จริงๆ เรื่องนี้ก็มีเหตุผลที่น่าสนใจในทางวิศวกรรมอยู่นะครับนั่นก็คือเวลาที่รถไฟวิ่งออกจากสถานีเนี่ยพอรถวิ่งลงเนิน ก็จะเป็นการใช้แรงโน้มถ่วงช่วยดึงให้รถเพิ่มความเร็วได้ง่าย โดยประหยัดพลังงาน เหมือนกับปล่อยให้รถไหลลงเนินมา และพอก่อนจะเข้าสถานีต่อไปก็จะใช้ทางลาดขึ้นเนินช่วยชะลอความเร็วรถ เป็นการประหยัดแรงแล้วก็ลดการสึกหรอของระบบเบรกไปในตัว นอกจากนั้นก็ยังประหยัดงบประมาณค่าวัสดุก่อสร้างเสาทางวิ่ง ในช่วงที่ทางรถไฟฟ้าลดระดับลงมาได้อีกเยอะเลยด้วยนั่นเองครับ ตรงนี้ก็คือสถานีมหาดไทย รหัสสถานี YL06 เป็นสถานีที่ตั้งอยู่บริเวณปากซอยลาดพร้าว 120 มีทางเข้าออกทั้งหมด 4 ทาง และอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญหลายแห่งเช่นกันครับ จุดแรกเลยก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์สาขาลาดพร้าว ซึ่งทางออกที่ 1 จะอยู่ตรงด้านหน้าของฟู้ดแลนด์เลย แล้วก็มีโรงพยาบาลลาดพร้าวอยู่บริเวณทางออกที่ 2 ซึ่งจะมีลิฟต์ให้บริการด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ใช้ ต้องไปลงบันไดแล้วเดินย้อนกลับมานิดนึง ทางออกที่ 3 จะอยู่ใกล้กับซอยมหาดไทย และทางออกที่ 4 จะอยู่หน้าโครงการ LP 120 ศูนย์การแพทย์ประกันสังคมลาดพร้าว โครงการใหม่ในเครือโรงพยาบาลลาดพร้าวนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีลาดพร้าว 101 รหัสสถานี YL07 ครับ สถานีแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณปากซอยลาดพร้าว 101 ตามชื่อสถานี หรือที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันว่าลาดพร้าว 101 นั่นเองนะครับ ที่สถานีนี้จะมีทางขึ้นลงอยู่ 4 จุด ทางออกที่ 1 จะอยู่ตรงกับปากซอยลาดพร้าว 101 หน้าตลาดนครไทย ทางออกที่ 2 อยู่ใกล้กับปากซอยนครไทย ทางออกที่ 3 อยู่ตรงปากซอยลาดพร้าว 128/3 และทางออกที่ 4 อยู่หน้าปากซอยลาดพร้าว 128/1 ครับ คือจริงๆ หลายคนได้ยินเสียงประกาศชื่อสถานีว่าลาดพร้าว 101 เนี่ย ก็อาจจะฟังขัดขัดหูอยู่บ้าง เพราะชาวบ้านทั่วไปอย่างเราๆก็เรียกว่าลาดพร้าว 101 กันมาแต่ไหนแต่ไร แต่ถ้าว่ากันตามตรงการอ่านว่าลาดพร้าว 101 เนี่ย ก็เป็นการอ่านที่ถูกต้องตามหลักของราชบัณฑิตยสถานแล้ว ซึ่งในประเด็นนี้ก็เหมือนจะมีเสียงสะท้อนจากประชาชนผู้มาใช้งานกันหลากหลาย ว่าควรยึดตามหลักที่ถูกต้อง หรือยึดตามความคุ้นเคยของผู้คนดี ในเรื่องนี้คุณผู้ชมมีความเห็นว่ายังไงก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และตรงนี้ก็คือสถานีบางกะปิ รหัสสถานี YL08 นะครับ สถานีนี้ก็เรียกได้ว่ามีความสำคัญ และจะเป็นอีกหนึ่งสถานีที่มีความคึกคักมากเป็นพิเศษเลย เพราะตั้งอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าและตลาดหลายแห่ง แล้วยังมีโครงข่ายทางเดินสกายวอล์กที่ยาวกว่า 1.4 กิโลเมตร เชื่อมต่อพื้นที่สำคัญรอบๆบริเวณนี้ทั้งหมดเลยด้วย ไม่ว่าจะเป็นห้างแมคโครลาดพร้าว ตลาดตะวันนา เดอะมอลล์บางกะปิ โลตัสบางกะปิ ห้างน้อมจิตหรือเอ็นมาร์คพลาซ่า รวมถึงศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์แต่เจ้า Skywalk ที่ว่ามานั้นรวมทั้งทางออกที่ 3 ที่เชื่อมต่อกับ Skywalk โดยตรง ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เลยเปิดแค่ทางออกที่ 1 ตรงปากซอยลาดพร้าว 113 ทางออกที่ 2 หน้าปากซอยลาดพร้าว 115 และทางออกที่ 4 ปากซอยลาดพร้าว 142 ก่อน ซึ่งจากทางลงทั้งสองฝั่งที่เปิดแล้ว เราก็สามารถเดินไปสู่สถานที่ต่างๆโดยรอบได้ แต่สภาพทางเท้าที่ยังเป็นเขตก่อสร้างตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ ยังไงก็รอให้ Skywalk เสร็จสมบูรณ์ แถวนี้ก็จะเดินทางเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าได้สะดวกขึ้นอีกมากเลยนะครับ จากตรงช่วงนี้ไปเราก็เปลี่ยนมุมมองมาชมวิวจากหน้าต่างด้านข้างทางฝั่งซ้าย ก็คือฝั่งที่มองลงไปเห็นพื้นถนนด้านล่างเต็มๆแบบไม่มีอะไรกั้นกันบ้างครับ ตรงช่วงนี้แนวทางรถไฟฟ้าจะยกระดับขึ้นสูง แล้ววิ่งคร่อมตรงกลางเหนือสะพานข้ามแยกบางกะปิที่มีการรื้อปรับปรุงใหม่เพื่อรองรับโครงสร้างของรถไฟฟ้าด้วย ถ้าสังเกตดีๆมองลงไปจะเห็นถึงแนวสะพานที่กำลังก่อสร้างอยู่ข้างล่างเลย แล้วก็จะเห็นงานก่อสร้างพวกทางเดินลอยฟ้าเชื่อมต่อโครงข่ายสกายวอล์กไปสู่ศูนย์การค้าที่อยู่ข้างทางด้วยนะครับ ตรงจุดนี้แนวทางรถไฟฟ้าจะเลี้ยวโค้งออกจากเหนือถนนลาดพร้าวเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ มองจากบนนี้จะเห็นความคืบหน้าการปรับปรุงสะพานข้ามแยกบางกะปิ ช่วงที่มุ่งหน้าไปทางนิด้าได้ชัดเจนเลยครับ ก็เหลือเนื้องานอยู่อีกเยอะพอสมควร ต้องรอดูว่าจะเสร็จทันภายในปีนี้ตามแผนไหมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่วงที่ทางรถไฟฟ้าพาดข้ามสะพานข้ามแยกลำสาลี ก่อนจะเข้าสู่สถานีแยกลำสาลี รหัสสถานี YL09 ซึ่งในอนาคตจะเป็นสถานีเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีส้มครับ สถานีแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกลำสาลี จุดตัดระหว่างถนนรามคำแหงกับถนนศรีนครินทร์ เป็นอีกหนึ่งสถานีที่มีความสูงเป็นพิเศษเลย เพราะว่าอยู่ตรงจุดที่ทางรถไฟฟ้ายกระดับเพื่อข้ามสะพานข้ามแยกพอดี โดยที่ทางออกที่ 1 กับทางออกที่ 4 ของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง จะมีทางเชื่อมเข้าสู่ทางเข้าออกสถานีใต้ดินของรถไฟฟ้าสายสีส้ม ที่ขณะนี้ก่อสร้างเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ยังติดปัญหาเรื่องสัญญางานระบบและเดินรถทำให้ยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับจุดเชื่อมต่อในบริเวณนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะสรุปให้คุณผู้ชมฟังกันอีกครั้งในรายการ Shot on Site ในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ พอออกจากสถานีแยกลำสาลีมา ตรงช่วงนี้ทางรถไฟฟ้าก็จะยกระดับขึ้นสูงจากระดับผิวถนนด้านล่างถึง 23.7 เมตร ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดในแนวเส้นทางของรถไฟฟ้าสายนี้เลย และที่ต้องสูงขนาดนี้ก็เพราะจะต้องยกข้ามสะพานทางแยกต่างระดับศรีกรีฑาที่มีทางยกระดับซ้อนไขว้กันอยู่ถึง 2 ชั้นใต้ทางรถไฟฟ้า และที่สำคัญก็คือพอผ่านทางแยกต่างระดับมาแค่นิดเดียว เราก็จะเจอกับสถานีศรีกรีฑารหัสสถานี YL10 ที่เป็นสถานีที่สูงที่สุดในแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายนี้เช่นกัน ซึ่งผมก็เคยพาคุณผู้ชมมาเดินสำรวจความสูงใหญ่อลังการของสถานีแห่งนี้จากมุมมองด้านล่างกันไปแล้ว ในรายการ Bangkok on Site เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนั่นเองนะครับ และข้างหน้าของเราก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดในแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสายนี้เลย และเป็นจุดที่หลายคนรอจะได้สัมผัสความรู้สึกช่วงที่รถไฟฟ้าวิ่งผ่านตรงจุดนี้มากที่สุด นั่นก็คือช่วงที่แนวเส้นทางจะยกขึ้นสูงเพื่อข้ามทางยกระดับของมอเตอร์เวย์สาย 7 ตรงทางแยกต่างระดับศรีนครินทร์ข้างล่างของเราตรงนี้ ก่อนจะลาดลงแบบค่อนข้างชัน เพื่อมุดลอดใต้ทางรถไฟฟ้า Airport Rail Link แล้วยกขึ้นสูงทันทีเพื่อเข้าสู่สถานีหัวหมาก ก่อนไปข้ามสะพานข้ามแยกพัฒนาการ จนหลายคนเปรียบว่าโลดโผนเหมือนนั่งรถไฟเหาะเลยทีเดียวนะครับ โอ้ จังหวะนี้รถไฟฟ้า Airport Rail Link กำลังวิ่งผ่านข้างหน้าเราพอดีด้วย สวยงามเลยจริงๆครับ เอาจริงๆตอนรถไฟฟ้าวิ่งผ่านช่วงนี้ก็ไม่ได้รู้สึกหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะขบวนรถจะลดความเร็วลงเพื่อความปลอดภัย ไม่ได้ดิ่งลงแล้วพุ่งขึ้นเหมือนรถไฟเหาะแต่อย่างใด แล้วระยะลาดจริงๆก็ไม่ได้ชันมากขนาดนั้น เป็นเหมือนขับรถลงเนินแล้วก็ขึ้นเนินเฉยๆเนี่ยแหละครับ และตอนนี้เราก็มาถึงสถานีหัวหมาก ซึ่งเป็นจุดหมายการเดินทางของเราในวันนี้นะครับ แน่นอนว่าถัดจากสถานีนี้ไปขบวนรถไฟฟ้าก็จะวิ่งให้บริการต่อเนื่อง ไปจนถึงสถานีปลายทางที่สำโรง ซึ่งผมก็ได้พาคุณผู้ชมไปนั่งชมแบบเต็มๆกันแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน ใครที่ยังไม่ได้ชมก็สามารถแวะเข้าไปชมกันได้ โดยผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ในตอนท้ายของคลิปนี้นะครับ จากข้อมูลล่าสุด ตอนนี้สถานีหัวหมากก็เปิดให้ใช้ทางขึ้นลงครบทุกจุดแล้ว เพียงแต่ปลายสกายวอล์กช่วงที่ต่อไปถึงริมทางรถไฟทั้งสองฝั่งยังก่อสร้างไม่เสร็จดี ดังนั้นใครที่จะขึ้นลงที่ทางออกที่ 1 และ 4 ก็ต้องใช้บันไดของสะพานลอยคนข้ามเดิมเป็นทางลัดมาเข้าสกายวอล์กที่เชื่อมเข้าสถานีกันไปก่อน ใครที่อยู่แถวๆนี้ก็คงจะนึกภาพกันออกนะครับ และตามที่มีคุณผู้ชมบางท่านขอกันเข้ามา คืออยากให้ผมพาไปรีวิวอาคารจอดแล้วจรแห่งใหม่ของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สถานีศรีเอี่ยม ซึ่งในขณะนี้ก็มีการเปิดให้ใช้งานเป็นบางส่วนกันแล้ว ทาง Bangkok on Site ก็จะพาไปชมกันแบบละเอียดแน่นอน ยังไงก็รอติดตามชมกันได้ภายในสัปดาห์นี้นะครับ และทั้งหมดที่เราชมกันมานี้ก็คือภาพบรรยากาศล่าสุดของรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ช่วงจากสถานีภาวนาถึงสถานีหัวหมาก หลังจากนี้เมื่อมีความคืบหน้าอะไรบนเส้นทางรถไฟฟ้าสายนี้ ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันโดยทันทีเลยครับ ชมจบแล้วหากว่าใครที่มีข้อเสนอแนะ หรือประเด็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายนี้ รวมทั้งรายการของเรา ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างอิสระเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็ช่วยกันกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Bangkok on Site และ Bangkok on Site Lite ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ